มุกมณี ฑิฆัมพร ฤทธาภินันท์ รองบก.สาวแห่งสำนักข่าวชื่อดังอย่าง Women on the Top เคยชินอยู่กับชีวิตที่เธอควบคุมทุกอย่างได้มาตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี แต่แล้วชีวิตที่เป็นระบบระเบียบของเธอก็ถึงคราวสั่นคลอน เมื่อเธอต้องไปร่วมงานแต่งงานระหว่าง เกล็ดดาว ชนิกานต์ เนตรจุ้ย นางแบบสาวเพื่อนรักของเธอกับทัศน์ รพีพงศ์ทับสุวรรณ นายแพทย์หนุ่มหล่อและได้พบกับชินกฤต พงศกร เมตตาริกานนท์ เพื่อนเจ้าบ่าวที่เป็นทนายหนุ่มหน้าตาคมเข้ม ผู้มาพร้อมฝีปากคมกริบและมีเหตุให้ต้องปะทะคารมกันอยู่หลายยก เธอรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าเขาเขาเองก็ดูไม่กินเส้นกับเธอนัก และทั้งสองก็คงไม่ต้องโคจรมาพบกันอีก หากไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาและเธอตื่นขึ้นมาบนเตียงเดียวกันในสภาพเปลือยเปล่าอย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ นั่นไม่ใช่คลื่นลูกเดียวที่ซัดเข้ามาทำให้มุกมณีเสียศูนย์ แต่อยู่ๆเธอก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเผยแพร่เฟคนิวส์เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมใบหน้าของ โสภิตา ปกฉัตรเทียมชัย นักแสดงสาวสมองกลวงและกำลังจะถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินหลายล้าน มุกมณีมั่นใจว่าเรื่องนี้ต้องเป็นฝีมือของ ดาริน กัญญาภัคพงษ์ศักดิ์ รองบก.อีกคนของ Women on the Top ที่กำลังช่วงชิงตำแหน่งบก.กับเธอ แต่ในเมื่อเธอไม่มีหลักฐานยืนยันความบริสุทธิ์ ปาริณี สกาวใจ พูนสวัสดิ์เจ้านายของเธอจึงจำต้องจ้างทนายฝีมือดีมาสู้คดีให้เธอ ซึ่งทนายคนนั้นก็คือชินกฤตนั่นเอง แม้จะเริ่มต้นกันได้ไม่สวยนักแต่เมื่อต้องใกล้ชิดกันในฐานะทนายและลูกความ มุกมณีก็แอบยอมรับในความเก่งกาจของชินกฤต โดยเฉพาะหลังจากที่เขาไปสืบรู้มาว่า โสภิตาร่วมมือกับดารินใส่ร้ายมุกมณี เพราะเขาแย่งเดชา ปราบยุทธพิชัย นักการเมืองที่เธอเคยคบหาไป ทั้งๆที่ความจริงแล้วเดชาคือพ่อแท้ๆที่มุกมณีไม่ใยดีด้วย เพราะเคยทำร้ายจิตใจแม่ของเธอจนตัดขาดกันไปเมื่อนานมาแล้วนั่นเอง แต่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชินกฤตชนะคดีนี้ได้ก็คือ การที่เขาได้รู้ว่าปัจจุบันโสภิตาแอบคบหาอยู่กับสินชัย ศรัณยูประชากฤษนักธุรกิจเจ้าของโรงแรมชื่อดังซึ่งนอกจากจะเป็นคู่แค้นในอดีตของเขาแล้ว ยังมีลูกมีเมียแล้วอีกด้วย ชินกฤตจึงใช้ข้อมูลดังกล่าวเป็นแต้มต่อ ให้สินชัยสั่งให้โสภิตายอมถอนฟ้อง แลกกับการที่ไม่ต้องถูกภรรยาฟ้องอย่าเอาทรัพย์สินจนหมดตัว คดีความจบลงด้วยดี แต่เรื่องของมุกมณีกับชินกฤตดูจะไม่จบลงแค่นั้น เมื่อทั้งสองแอบพึงพอใจกันอยู่ลึกๆและต่างก็พร้อมจะเปิดประตูให้อีกฝ่ายเข้ามาสานสัมพันธ์ กระนั้นสถานการณ์ก็พลิกผันอีกครั้ง เมื่อมุกมณีได้รับข้อความปริศนาว่า คุณเป็นนักข่าวใช่ไหมฉันขอนัดเจอคุณได้ไหม ฉันมีเรื่องเกี่ยวกับการขายตัวในโชว์ไทม์อยากจะเล่าให้ฟัง จากหญิงสาวชื่อเอวา นาราเทพนุภา ซึ่งมุกมณีค้นเจอในภายหลังว่าเธอเคยเป็นนักแสดงฝึกหัดอยู่ที่โชว์ไทม์แมเนจเมนต์เอเจนซี่นักแสดงยักษ์ใหญ่ ซึ่งชินกฤตเป็นทนายประจำบริษัทอยู่ สัญชาตญาณนักข่าวทำให้เป้าหมายของมุกมณีเริ่มเบี่ยงเบน จากที่เข้าหาชินกฤตเพราะเรื่องหัวใจล้วนๆก็เริ่มแบ่งพื้นที่ให้เรื่องงานเข้ามามีเอี่ยว ยิ่งเมื่อได้รู้ว่า ไทม์ รพีพงษ์ทับสุวรรณ เจ้าของโชว์ไทม์แมเนจเมนต์ที่เป็นคู่แฝดของทัศน์และเป็นเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของชินกฤตเคยมีความสัมพันธ์เกินเลยกับเอวาจนทำให้เขาถูกคนรักอย่าง ชอบอากา คาลิยานิฮูดถอนมั่นมาแล้ว ก็ยิ่งทำให้มุกมณีมองเห็นความเป็นไปได้ในข้อความที่เอวาส่งมา มุกมณีวางแผนจะเข้าไปทานข้าวกับชรัน สุเมธองอาจ และกฤติยา ภัสสรบุญยเกียรติ พ่อและแม่ของชินกฤตที่บ้านของเขา เพื่อค้นหาฮาร์ดดิสก์ซึ่งเอวาใช้บันทึกข้อมูลสำคัญบางอย่าง และเธอเชื่อว่าตอนนี้มันอยู่กับชินกฤต แต่กระนั้นยังไม่ทันที่เธอจะได้ก้าวเข้าบ้านชินกฤต แผนของเธอก็เป็นหมันไปเสียก่อน เมื่อนีรภัทรมารีนา บาเลนซิเอกา ผู้จัดการฝ่ายดูแลนักแสดงสาวสวยของโชว์ไทม์ที่แอบมีใจให้ชินกฤตมาเนิ่นนาน ล่วงรู้ว่าเธอมีจุดประสงค์แอบแฝงในการเข้าหาชินกฤตและได้นำเรื่องนี้ไปบอกเขาจนทำให้ชินกฤตไม่พอใจ และไม่ยอมให้มุกมณีมาตีสนิทอีกแต่ความต้องการคอนเทนต์เด็ดๆที่จะสร้างแต้มต่อให้เธอเอาชนะดารินและคว้าตำแหน่งบก.มาได้ทำให้มุกมณีไม่ยอมแพ้และเกิดความคิดพิสดารที่ว่าถ้าชินกฤตไม่ยอมให้เธอเข้าหา เธอก็จะใช้เสน่ห์ที่เธอมั่นอกมั่นใจว่ามีมากพอ ทำให้เขาคลั่งรักและเป็นฝ่ายเข้าหาเธอ จนยอมเปิดทั้งประตูบ้านและประตูหัวใจให้เธอเข้าไปล้วงความลับได้อย่างง่ายดาย มุกมณีไม่ได้ดำเนินแผนนี้เพียงลำพัง แต่ยังขอร้องแกมบังคับพิมพ์ขวัญ มิดิตาวัฒนกุล ออร์แกไนเซอร์สาวแกร่งเพื่อนรักของเธอ ให้ต้องมาหัวหกก้นขวิดไปกับเธอด้วย ซึ่งพิมพ์ขวัญก็ได้รับความช่วยเหลือจากจิม ธนพลจารุจิตรานนท์ ผู้ช่วยหน้าอ่อนของชินกฤตที่ยอมขายข้อมูลของลูกพี่เพื่อแลกกับการให้พิมพ์ขวัญช่วยเขาจีบพลอยมณี ลลินาชูเอ็ดน้องสาวแท้ๆของมุกมณีที่นอกจากจะเป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่โชว์ไทม์แล้ว ยังแอบหลงรักเจ้านายอย่างไทม์อีกด้วย เห็นได้ชัดว่ามันคงนำไปสู่ความสัมพันธ์อีรุงตุงนางของพิมพ์ขวัญ พลอยมณีจิมและไทม์แน่นอนข้อมูลที่พิมพ์ขวัญหามาได้และเป็นประโยชน์กับมุกมณีอย่างมากก็คือ เรื่องที่ชินกฤตชอบการแข่งขันเป็นอย่างยิ่ง เธอตระหนักในทันทีว่าวิธีที่รวดเร็วที่สุดในการทำให้ชินกฤตหันมาสนใจเธอ ก็คือการหาคู่แข่งให้เขามุกมณีจึงบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากปรเมศ ณคุณโรจนัย เกณฑ์หนุ่มผู้บริหารสตรีมมิ่งชื่อดังอย่างซีนทีวีซึ่งในอดีตเคยแอ๊บแมนมาคบเธอเพื่อปกปิดเพศภาวะของตนเอง ให้มารับสมอ้างเป็นคนรักของเธออีกครั้ง แรกทีเดียวนั้นปรเมศก็ไม่คิดจะทำตามคำขอของมุกมณี เพราะเขามี คามิน อชิรวิทย์สุภาวิตา เด็กหนุ่มเจ้าของร้านกาแฟเป็นคนรักอยู่แล้ว แต่ก็เป็นคามินนั่นเองที่บอกให้เขายอมช่วยเธอ เพราะเห็นว่าสามารถให้มุกมณีเป็นกันชน ไม่ให้ใครล่วงรู้สถานะของพวกเขาได้เช่นกัน ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของมุกมณี เพราะไม่ว่าชินกฤตจะพยายามปฏิเสธตนเองแค่ไหน และไม่ว่าตัวกวนใจอย่างดารินกับวีว่าเพียวฤดีพงษ์ประเสริฐผู้ช่วยของเธอ รวมถึงศัตรูหัวใจอย่างนีรพัฒน์จะพยายามเข้ามาวุ่นวายขัดขวางเพียงใด แต่ด้วยเทคนิคอันแพรวๆเต็มไปด้วยลูกล่อลูกชนของมุกมณี ในเวลาไม่นานนักชินกฤตก็ตกหลุมรักมุกมณีอย่างไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ขณะเดียวกันการได้เข้าไปใกล้ชิดสนิทสนม ก็ทำให้มุกมณีเผลอประทับใจในตัวชินกฤตอย่างไม่ทันตั้งตัวเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะเมื่อเธอได้รู้ว่าก่อนหน้าที่จะได้มารู้จักกันนี้ เธอและเขาได้เฉียดใกล้กันมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เธอเผชิญความเสียใจในวัยเด็กหรือจะเป็นในยามที่เขาและเธอรับบทบาทสมมุติในโลกไซเบอร์ก็ตาม ทั้งหมดนี้ทำให้มุกมณีซึ่งโดยปกติไม่ใช่คนที่เชื่อในอำนาจที่มองไม่เห็น เริ่มตระหนักถึงพลังของพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสขึ้นมา มุกมณีไม่ได้เป็นคนเดียวที่ถูกความรักเล่นกล แต่ยังรวมถึงเพื่อนๆและน้องสาวของเธอด้วยขณะที่พลอยมณีคอยแอบปลื้มไทม์อยู่ห่างๆพิมพ์ขวัญเองก็ต้องช่วยจิมที่แอบปลื้มพลอยมณีอยู่อีกที ให้สมหวังในความรักตามที่ได้ตกปากรับคำว่า แต่ไม่ว่าจะเล่นด้วยเล่ห์หรือเล่นด้วยกล ใช้ทั้งมนหรือแม้แต่หมอดูจิมก็ดูไม่มีทีท่าว่าจะสมหวังในความรักแต่กลับทำให้พลอยมณีปักใจเชื่อว่าไทม์คือเนื้อคู่ของเธอด้วยซ้ำจนเขาเริ่มท้อยใจพิมพ์ขวัญเองแม้จะชอบต่อปากต่อคำกับจิม แต่เมื่อเห็นเขาซึมเศร้าจึงอดไม่ได้ที่จะปลอบใจโดยไม่ได้คิดมาก่อนว่ามันจะนำไปสู่การเผลอจูบที่ทำให้เธอเกิดอาการวาบหวิวหวั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ส่วนเกล็ดดาวนั้น แม้จะเป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้วแต่ก็ยังเจอเรื่องปวดหัว เมื่อเธอตกลงกับทัดไว้ว่าไม่ต้องการมีลูก แต่กลับจับได้ทีหลังว่าทัชวางแผนมัดมือชกจะทำให้เธอท้องให้ได้ เกล็ดดาวโกรธมากจนหอบผ้าหอบผ่อนย้ายออกจากบ้านทัด ร้อนถึงชินกฤตและมุกมณีที่ต้องวางแผนให้ทั้งสองกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง นอกจากแผนนั้นจะสำเร็จด้วยดีแล้ว มันยังทำให้ทั้งคู่ได้รู้ความจริงว่า ในคืนแต่งงานของทัศและเกล็ดดาวนั้น มุกมณีและชินกฤตแค่จับพลัดจับผลูมานอนห้องเดียวกัน แต่ยังไม่มีอะไรเกินเลยแต่อย่างใด ถึงแม้จะยังไม่มีการล่วงล้ำทางร่างกาย แต่ในด้านหัวใจนั้นมุกมณีรู้ดีว่าเธอถูกรุกล้ำมามากพอตัว เธอพยายามดึงตัวเองให้กลับมาคิดเรื่องงาน และวางแผนเผด็จศึกชินกฤตด้วยการแซงมีปัญหากับปรเมศจนต้องเลิกรากัน เป็นการเปิดโอกาสให้ชินกฤตยอมเปิดเผยความในใจและขอคบหาเธออย่างเป็นทางการ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เธอตั้งใจไว้ เพราะหลังจากนั้นไม่นานนักมุกมณีก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านของชินกฤต และเธอก็ไม่พลาดที่จะแอบขึ้นไปบนห้องส่วนตัวของเขาเพื่อหยิบฮาร์ดดิสก์ที่เธอคาดว่าเป็นของเอวา แม้จะเปิดดูไม่ได้เพราะมันเข้ารหัส แต่กระนั้นแผนของเธอก็ไม่ได้สูญเปล่า เมื่อเธอพบข้อมูลที่น่าสงสัยว่าครั้งหนึ่งชินกฤตเคยเป็นทนายแก้ต่างให้สินชัยในคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กสาวชื่อ นุชชี มุกมณีไม่เก็บความสงสัยไว้นานเธอรีบตรงไปหานพนภาแม่ของนุชชีซึ่งเป็นโจทยื่นฟ้องในคดีดังกล่าว และได้ข้อมูลอันชวนอึ้งเมื่อนพนภาด่าประณามชินกฤตสาดเสียเทเสีย อีกทั้งยังยืนยันความคิดตนเองว่าชินกฤตก็คงเลวไม่ต่างกับสินชัย ไม่งั้นคงไม่ยอมทำคดีให้สินชัยพ้นความผิดอุกฉกรรจ์ได้ คำยืนยันของนพนภาทำให้มุกมณีเกิดความสับสน เพราะถ้าหากเป็นจริง ก็เท่ากับชินกฤตสมรู้ร่วมคิดกับสินชัย และอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในธุรกิจค้ากามภายในโชว์ไทม์ซึ่งทั้งหมดนั้นก็ดูจะสวนทางกับภาพลักษณ์แสนดีและรักความยุติธรรมแบบที่เธอเคยสัมผัส และทำให้เธอเริ่มหลงรักเขา แต่ในขณะที่มุกมณีกำลังสับสนอยู่นั้น เธอก็ไม่รู้ตัวเลยว่าความลับและแผนการของเธอก็กำลังจะถูกเปิดเผยเช่นกัน เมื่อนีรภัทรที่ยังเฝ้าจับตามองมุกมณีมาตลอด ได้รับข้อมูลเรื่องที่ปรเมศเป็นเกย์จากดาริน มันทำให้เธอยิ่งสงสัยในจุดประสงค์ที่แท้จริงของมุกมณี หลังจากใช้เวลาขุดคุยและปะติดปะต่อเรื่องราวไม่นานนัก นีรภัทรก็เข้าใจความต้องการและแผนการของมุกมณีอย่างทะลุปรุโปร่ง ซึ่งเธอก็ไม่รอช้าวางแผนทำให้ ชินกฤตได้รู้เรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวเอง ในวันที่เขากำลังรักมุกมณีอย่างสุดหัวใจ ชินกฤตทั้งโกรธและผิดหวังเพราะนอกจากเธอจะเอาความรักมาเป็นเครื่องมือและล้อเล่นกับหัวใจของเขาแล้ว สิ่งที่มุกมณีสงสัยเกี่ยวกับตัวเขาและทำเพื่อนรักของเขาก็ไม่เป็นจริงแม้แต่น้อย เขามั่นใจว่าเรื่องขายตัวในโชว์ไทม์เป็นสิ่งที่มุกมณีคิดเองเออเอง ขณะที่เรื่องที่เขาทำคดีให้สินชัยนั้น ก็เกิดขึ้นเพราะความไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของเขาที่หลงคิดไปว่าสินชัยเป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งทันทีที่รู้ความจริงชินกฤตก็คิดจะชดใช้ด้วยการช่วยสองแม่ลูกเอาผิดสินชัยอีกครั้ง แต่พวกเธอก็มีอคติกับเขาไปเสียแล้ว และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาจงเกลียดจงชังสินชัยมาจนถึงทุกวันนี้ มุกมณีไม่พียงแต่จะถูกชินกฤตเมินใส่เท่านั้น แต่ไทม์ยังห้ามไม่ให้เธอเข้ามาในโชว์ไทม์อีกเป็นอันขาด เพราะเกรงว่าเธอจะสร้างข่าวเสื่อมเสียให้บริษัทของเขา โดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่มุกมณีสงสัยนั่นเป็นความจริง มีการลักลอบส่งเด็กในสังกัดไปขายตัวจริงๆ และคนที่เป็นตัวการสำคัญก็คือคนในอย่างนีรภัทรนั่นเอง ก่อนหน้านี้ธุรกิจลับๆของนีรภัทรเคยเกือบถูกเอวาแฉมาแล้ว แต่เธอก็รอดมาได้เพราะลูกน้องของสินชัยพลั้งมือฆ่าเอวาตายไปเสียก่อน นีรภัทรจัดการอำพรางเรื่องนี้เป็นอย่างดี จนสินชัยนึกสงสัยอยู่เงียบๆว่าทำไมคนอย่างเธอต้องลงมาคลุกคลีกับเรื่องสกปรกเหล่านี้ อีกทั้งเธอยังกระตือรือร้นที่จะเข้าพบและทำความรู้จักกับท่านผู้มีอิทธิพลและคอยคุ้มครองเขามาตลอดอีกด้วย มุกมณีเกือบถอดใจจากเรื่องนี้หากไม่ใช่เพราะพิมพ์ขวัญหาคนถอดรหัสฮาร์ดดิสก์ของเอวามาจนได้ พวกเธอรีบเปิดดูข้อมูลในนั้นและพบหลักฐานรูปถ่ายที่ชี้ชัดว่ามีนักแสดงในสังกัดโชว์ไทม์ ทั้งอดีตและปัจจุบันเข้าไปขายตัวในโรงแรมของสินชัยจริงๆ แต่ยังไม่ทันได้ดูข้อมูลจนครบถ้วน ชินกฤตที่เพิ่งรู้ตัวว่ามุกมณีหยิบฮาร์ดดิสก์นั้นมาจากบ้านของเขา ก็ตามมาทวงมันคืนเสียก่อน และนำมาสู่เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายที่ทำให้ฮาร์ดดิสก์อันนั้นตกแตกเสียหาย สถานการณ์กลับตาลปัตรคราวนี้มุกมณีเป็นฝ่ายโกรธชินกฤตบ้าง เพราะเธอคิดว่าเขาจงใจทำฮาร์ดดิสก์นั้นพังเพื่อปกปิดและทำลายหลักฐานเรื่องการขายตัวในบริษัทของเขา ซึ่งชินกฤตก็ต้องหาทางง้อและพิสูจน์ตัวเองว่าเขาก็เพิ่งรู้เรื่องนี้อยู่พักใหญ่ กว่ามุกมณีจะยอมเปิดใจให้เขาเข้ามาช่วยเหลือ แม้คราวนี้จะเตือนตัวเองว่าให้คิดเพียงเรื่องงาน ไม่มีเรื่องหัวใจมาปะปนก็ตาม ทั้งสองวางแผนล่อบีน่าเด็กในสังกัดโชว์ไทม์ที่มีหลักฐานชี้ชัดว่าขายตัวมาคาดคั้นหาคำตอบว่าใครคือหนอนบ่อนไส้ในบริษัทที่คอยส่งเด็กให้สินชัย แต่บีน่าก็ให้คำตอบพวกเขาไม่ได้ เพราะเธอ รวมทั้งเด็กคนอื่นๆที่ขายตัวไม่เคยเจอหน้าคนที่เธอเรียกว่าคนกลางหรือมิสเจเลยได้แต่เพียงติดต่อกันทางโทรศัพท์เท่านั้น อย่างไรก็ตามเธอก็ได้ให้ข้อมูลว่า สินชัยเก็บหลักฐานเกี่ยวกับธุรกิจค้ากามของเขาไว้ในคอมพิวเตอร์ในห้องทำงานที่โรงแรม มุกมณีและชินกฤตจึงวางแผนปลอมตัวเป็นเชฟเข้าไปทดสอบฝีมือทำอาหาร และล้วงข้อมูลทั้งหมดออกมาจนได้ ความสำเร็จในภารกิจที่ทำร่วมกัน ทำให้มุกมณีและชินกฤตกลับมารู้สึกดีๆต่อกันอีกครั้ง แต่กระนั้นก็ยังตั้งท่าปฏิเสธหัวใจตนเอง จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองรู้ว่า เมื่อหลายปีก่อนพวกเขาเคยคุยและประทับใจกันทางโทรศัพท์มาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อมุกมณีโทรไปหาทนายเพื่อปรึกษาเรื่องฟ้องหย่าของพ่อกับแม่ และเธอก็เพิ่งรู้ว่าทนายที่เธอคุยด้วยวันนั้นก็คือชินกฤตนิ่ง ถึงตอนนี้ทั้งสองจึงไม่อาจปฏิเสธพรหมลิขิตที่กำหนดให้มาคู่กันได้อีกต่อไป พวกเขาต่างปล่อยตัวปล่อยใจให้ความสัมพันธ์แนบแน่นยิ่งกว่าเดิม แต่มุกมณีกับชินกฤตก็ไม่ใช่คู่เดียวที่ความสัมพันธ์ก้าวไปอีกขั้น เพราะหลังจากที่พลอยมณีเปิดใจสารภาพรักกับธามและต้องผิดหวังมาแล้ว เธอก็เริ่มหันมาเห็นความดีงามที่จิมเพียรทำให้เธอ ก่อนจะยอมเปิดใจลองคบกับเขาซึ่งทำให้พิมพ์ขวัญที่เผลอใจหวั่นไหวไปกับเขาได้แต่เก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้แต่ทุกอย่างก็ยังไม่ถึงจุดแฮปปี้เอนดิ้งพวกเขาดีใจได้เพียงแค่ข้ามคืน ก็ต้องตื่นมาพบข่าวร้ายว่าสินชัยใช้เส้นสายของท่านทำให้ไม่มีใครเอาผิดธุรกิจค้ากามของเขาได้มิหนำซ้ำยังมาขู่มุกมณีว่าจะฟ้องเรียกค่าเสียหายถ้าเธอนำเรื่องนี้ไปทำเป็นข่าว มุกมณีและชินกฤตจำต้องถอยออกมาจากสินชัยและพุ่งเป้าไปที่การตามล่าและกระชากหน้ากากคนกลางแทนพวกเขาขอความร่วมมือกับลูกพี่ลูกน้องของปรเมศที่เคยเป็นลูกค้าของสินชัยให้ล่อคนกลางออกมาพบ แต่อีกฝ่ายกลับรู้ทันเสียก่อนมิหนำซ้ำยังโทรมาบอกให้มุกมณีหยุดตามเรื่องของเธอไม่เช่นนั้นคนรอบตัวเธอจะเดือดร้อนคนกลางไม่ได้แค่ขู่ แต่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยการนำเรื่องที่ปรเมศเป็นเกย์ไปแฉให้สังคมรับรู้จนทำให้ปรเมศและคามินตัดสินใจย้ายไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศมุกมณีเสียใจที่ทำให้พวกเขาเดือดร้อนแต่ปรเมศก็ไม่ได้โทษเธอ แถมยังบอกให้เธอสู้ต่อไปมุกมณีจึงตั้งใจที่จะขุดคุยเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดและไม่นานนักเธอก็ได้รับเบาะแสสำคัญเมื่อพิมพ์ขวัญเห็นว่าแก้วคริสตัลที่ญาติปรเมศได้รับเป็นของสมนาคุณจากคนกลางนั้น เหมือนกับที่เธอเคยเห็นนีรภัทรถืออยู่ไม่มีผิดเพี้ยนมุกมณีที่สงสัยนีรภัทรมาได้พักใหญ่ค่อนข้างมั่นใจว่านีรภัทรนี่แหละคือคนกลางเธอจึงเข้าไปสืบประวัติของอีกฝ่าย ก่อนจะรู้ว่าครอบครัวที่นีรภัทรอาศัยอยู่ด้วยนั้นไม่ใช่แม่แท้แท้มุกมณีเริ่มสงสัยในตัวตนและวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของนีรภัทรพร้อมๆกับที่ฝ่ายไอทีของโชว์ไทม์กู้ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ของเอวาได้อีกครั้ง ซึ่งมุกมณีก็ได้เห็นข้อมูลส่วนที่เธอยังไม่ทันได้ดูในคราวก่อนและพบว่ามีข้อมูลของผู้หญิงที่ชื่อพัชชา มารีนาบาเลนซิเอกาซึ่งชินกฤตบอกว่าเป็นคนที่เขาเคยรู้จักโดยไม่ยอมบอกรายละเอียดมากกว่านั้น ยิ่งสร้างความคลุมเครือให้กับมุกมณีฝ่ายนีรภัทรเองเมื่อรู้ตัวว่าทุกคนเริ่มสงสัยเธอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเธอเร่งให้สินชัยพาเธอเข้าไปพบท่านของเขาซึ่งยิ่งทำให้เขาเกิดความระแวงสงสัย จึงลองใจด้วยการบอกให้นีรภัทรทำลายโชว์ไทม์ให้เขาดูเพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอจงรักภักดีต่อเขาจริงๆนีรภัทรหนักใจมากเพราะเธอไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครขนาดนั้นอีกทั้งเธอก็ยังรักชินกฤตอยู่ แต่เมื่อรู้ข่าวว่ามุกมณีได้ย้ายเข้าไปใช้ชีวิตร่วมกับชินกฤตเธอจึงรู้ตัวว่าไม่มีหวังในตัวเขาแล้วนีรภัทรจึงตัดสินใจลาออกจากโชว์ไทม์ พร้อมกับทิ้งระเบิดใส่ความทำว่าเป็นเอเจนซี่จัดหาเด็กไปปรนเปรอคนใหญ่คนโตขณะที่ไทม์วิ่งวุ่นแก้ปัญหาของตนเองนั้นชินกฤตก็พบหลักฐานจากรูปถ่ายที่บ่งชี้ว่านีรภัทรกับพัชชาอาจจะเป็นคนเดียวกัน พร้อมทั้งเล่าเรื่องของผู้หญิงคนนี้ให้มุกมณีฟังว่าเธอเป็นเพื่อนในคณะที่ค่อนข้างเก็บตัวและไม่มีเพื่อนนักชินกฤตสงสารจึงเข้าไปให้ความสนิทสนมพัชชาเรียนเก่งจึงช่วยติวให้ชินกฤต จนเขาสอบชิงทุนไปเรียนต่างประเทศได้ซึ่งคืนก่อนที่เขาจะบินนั้นตรงกับวันเกิดของพัชชาพอดีเขาสัญญาณว่าจะไปฉลองวันเกิดกับครอบครัวของเธอซึ่งพัชชาก็ให้ที่อยู่มาแล้ว แต่สินชัยซึ่งในตอนนั้นยังเป็นรุ่นพี่ที่เขาให้ความเกรงใจกลับลากเขาไปเลี้ยงฉลองจนเขาเมามายตื่นมาอีกทีก็รุ่งเข้าและต้องเตรียมบินแล้วจนกระทั่งเขาไปถึงต่างประเทศแล้วนั่นเอง จึงได้รู้ว่าคืนนั้นสินชัยพาพรรคพวกบุกไปทำร้ายครอบครัวพัชชาทั้งยังปู้ยี่ปู้ยำเธอและเธอก็เข้าใจผิดว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เมื่อรู้เช่นนั้นมุกมณีก็พยายามเข้าไปคาดคั้นความจริงจากนีรภัทร แต่เธอก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมรับขณะเดียวกันสินชัยก็รู้ความจริงว่านีรภัทรคือคนเดียวกับพัชชาเขาจึงวางแผนหลอกเธอว่าจะพาไปทำความรู้จักกับท่านเพราะดีที่นีรภัทรรู้ตัวเสียก่อนเธอหนีออกมาได้ ก่อนจะถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บนีรภัทรได้รับการช่วยเหลือจากชินกฤตและมุกมณีเธอจึงยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้พวกเขาฟังว่าเมื่อสิบปีก่อนนั้นพ่อเธอซึ่งเป็นทนาย ตั้งใจจะแฉเรื่องการคอร์รัปชันที่เมืองทองแห่งหนึ่งจนถูกหมายหัวจากผู้มีอิทธิพลรายหนึ่งที่ส่งสินชัยและพรรคพวกมาทำลายหลักฐานและจัดการพ่อของเธอโชคดีที่เธอและแม่หนีออกมาได้ ทั้งสองพยายามเรียกร้องความยุติธรรมแต่เมื่อไม่เกิดผลใดๆจึงตัดสินใจไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกาแต่ความแค้นที่สั่งสมในอกทำให้พัชชาตัดสินใจผ่าตัดแปลงโฉมเป็นนีรภัทรและกลับมาเมืองไทย เพื่อแก้แค้นสินชัยและชินกฤตแต่ไม่นานนักเธอก็รู้ว่าชินกฤตไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งยังรู้ว่าตัวการใหญ่คือท่านของสินชัยเธอจึงแฝงตัวเข้าไปเป็นคนส่งเด็กให้สินชัย เพื่อหาคำตอบว่าท่านของสินชัยคือใครนั่นเอง มุกมณีและชินกฤตตกลงที่จะช่วยนีรภัทรหาคำตอบนั้น ประจวบเหมาะพอดีกับที่ช่อผกาอดีตคู่มั่นของธามกลับมาเมืองไทย และเปรยๆว่าเคยเห็นสินชัยแวะไปบ้านท่านสุรชิต สุชาวพงษ์วิไล ซึ่งเป็นอดีตนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลและเป็นลุงของเพื่อนเธออยู่บ่อยๆ พวกเขาจึงสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นท่านของสินชัยจริงๆ นั่นไม่ใช่สันนิษฐานที่ผิดเลยสุรชิตคือท่านของสินชัยจริงๆแต่ด้วยอุบัติเหตุบางอย่างทำให้ตอนนี้ท่านสุรชิตนอนเป็นผักอยู่บนเตียงไม่มีฤทธิ์เดชใดๆอีกซึ่งสร้างความกลุ้มใจให้กับสินชัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะเท่ากับไม่มีใครมาคุ้มกะลาหัวเขาแล้วนั่นเอง สินชัยพยายามปกปิดเรื่องนี้ให้นานที่สุด หารู้ไม่ว่าพวกชินกฤตวางแผนเปิดโปงทุกอย่างไว้หมดแล้ว ในที่สุดทุกอย่างก็ถูกเปิดเผยออกมา หลักฐานการทุจริตที่ท่านสุรชิตทำไว้ร่วมกับสินชัยถูกเปิดโปง เขาต้องติดคุกขณะที่ครอบครัวของนีรพัฒน์ก็พ้นมลทิน โดยที่เธอยอมรับความผิดตามกฎหมายทั้งหมด ทุกอย่างลงเอยด้วยดีรวมถึงเรื่องของมุกมณีและชินกฤตที่สุดท้ายก็ได้แต่งงานกันเสียที ไม่ผิดไปจากที่บุพเพได้ร้อยเรียงมาไว้เลย